ต่อไปบั้งไฟน้อยครับท่านรองท่องพันผูกแก้วครับในการสนับสนุนครับหมายเลขห้าสิบเจ็ดครับ
ท่านเลขาครับเลขาสองพัน ท่านนายกว่าชีวิตจริงไม่ยาวนาน
ทีมงานวิศวะอย่าให้มันติดฐานบันนี่ด้วยคอยตกใจอย่ามันหอด บางน้อยครับหมายเลขห้าสามสองครับ เดี๋ยวด้วย ร้อยห้าสิบพันไป
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับเสื้อยังไม่เหลือจำหน่ายนะครับใครกลุ่ม
ครับบั้งไฟที่อยู่ในฐานตอนนี้เป็นทีมงานเทพทัพหลวงครับพี่น้องเป็นทีมงานเทพทัพหลวงเนาะ เทพทัพหลวงครับพี่น้องทีมงานเนาะเราก็เบิ่งด้วยกันกับกันครับพี่น้อง
แต่โคราคา
เทพทัพหลวงมื้อนี้สิขึ้นได้สูง
หลังจาก
มาได้ครับพี่น้องตอนนี้ก็มาตกแต่งบั้งไฟเรียบร้อยครับพี่น้อง
ไปใส่ครับ
เหลือแต่ต่อสายต่อครับพี่น้องเนาะ
ยากแมน
ต่อสายต่อครับพี่น้อง ทีมงานเทพทัพหลวง เราก็มาเบิ่งด้วยกันครับพี่น้องเป็นบุญบั้งไฟประเพณี
โอ้โหยอมไป
บ้านบัวสูงครับพี่น้องเนาะ เราก็เบิ่งด้วยกันกับบ่าวสกันมื้อนี้โอ้
ระวัง
บรรยากาศก็ดีครับพี่น้องอากาศดีมื้อนี้ท้องฟ้าโปร่ง
เกียร์อัต
เบิ่งด้วยกันเต็มๆครับปินมื้อนี้เนาะบ่าวสกันนะเบิ่งด้วยกันครับเป็นทีมงานเทพทัพหลวงครับพี่น้องครับ
ไปสั่นละมีน้ำยาดอก
เบิ่งด้วยกันครับพี่น้องครับ
ไปสีที่สาม
เทพทัพหลวงครับพี่น้อง
ครับหมู่แปดนะครับผม
เบิ่งผู้เบิ่งผู้เบิ่งผู้ก่อน
รองเอียงรองสมสิทธิ์ หางเครื่องขนาดย่อม มากันสองคนตัวอย่างดีเลยรองสองรอง อย่าให้จับกันนะครับอย่าให้คูกัน คูกันครับ
ทีมงานเทพทัพหลวงครับพี่น้อง
หางเครื่องบนอะไรกันเอาเสียงคู โอ้ย ห้องห้องห้องป่า ว้า
ขึ้นสูงเนี่ย
โอ้ย
ชุดประดับหนึ่งน้ำใช้สามสวยงามเหลือเกิน
ปรบมือเลยครับโอ้โหสวยงาม
สวยงามสวยงาม
ปรบมือให้กับท่านรองสมสิทธิ์และก็ท่านรองเงานนี้
โอ้สุดยอดเลยพี่น้อง สวยงามไหม
แสงสี จั่ว
ขอทีมงาน องค์การบริหารส่วนตำบลบัวโคกเทพทัพหลวงจงโชคดี สาม สองหนึ่งไป
ที่เลยพี่น้องตรงดิ่งเลยครับพี่น้อง โอ้โห
หาพ่อเร็ว
ขึ้นคักขึ้นแน่พี่น้อง ตรงดิ่งเลยครับ
อ่า
บอ
สุวรรณภูมิวันที่สองสามบัง
ต้องบอก <laughs> โอ
วัน้ที่สิบห้ามิถุนาบ้านหนองแรงสองบัง
ขึ้นคักขึ้นแน่พี่น้อง
สิบหกมิถุนาโพนหาดอีกสองบังนะครับพรุ่งนี้นะครับ
โอ้ขึ้นคักครับพี่น้อง
เออห้วย
มีเกี่ยวครับมีเกี่ยว
ยอดขึ้นมาเดิน ไปเห็นนี่ยังทางยอดไปตัวยอดเด้อ
เอาไปต่อครับพี่น้อง
ไปตัวยอดเด้อไปตัวยอด
เกี่ยวแล้วก็ไปต่อครับพี่น้องเออ
เขาดันลงตรงๆเลย
ไปครับ
ยอดบ่อเดิน เป็นฝ่าพื้นๆเหมือนเดิม
สองร้อยหกสิบผ่านไปแล้ว
สองร้อยแปดสิบผ่านไป
สองร้อยแปดสิบผ่านแล้วพี่น้อง
ปล่อยควนมาอีกยานพี่น้องไม่เห็น
เทพทัพหลวงเด้อพี่น้องเป็นทีมงาน
ปล่อยควนมาอีกบางๆแล้ว
เทพทัพหลวงครับพี่น้องครับ
เบาบ่นอ
เบาบ่เนาะ
เบาบ่
เอาพี่น้องตอนนี้สามร้อยผ่านแล้วพี่น้องบั้งไฟยังอยู่สูงครับ
เอามาเมืองพี่น้องเมืองเรียกว่ามาเมืองนะครับบังไฟบางนี่เมืองว่าสี่ได้ไหม
บั้งไฟยังอยู่
ขี่ได้บ่ขี่ได้บ่ ครับท่านนายกทั้งหลายครับที่อยู่ในเต็นท์นะเป็นจะไดครับผม
สามร้อยยี่สิบผ่านแล้วพี่น้อง
พัดลมพ่อบ่ครับ
เป็นฝาขาวบางๆนะครับ โอ้ยถ้าเป็นคนบอกโอ้ยจะไม่นั่งลงเด็ดบอกมาปวดแขนเลยน้อง บอกกับพี่กับน้องเลยขนมรักแบบนี้ครับ สี่เท่าไหร่นะ เลขสี่สบายมากนะครับสามร้อยเจ็ดสิบผ่านไป
เอาสามร้อยเจ็ดสิบแล้วพี่น้องผ่านแล้ว
บ่เป็นพี่น้องบ่เป็นผมตัวนะครับเบามากๆนะครับเนี่ย
ขออนุญาตใส่แว่นนะครับแต่ผมจะมองตรงๆก็เกรงใจนะครับตอนนี้ผมไม่ไหวแล้วครับ ขอแนบเข้าห้องน้ำสักครู่นะครับ
บังไฟจะเดินซ้ายนิดๆนะครับ อยู่ระหว่างกลุ่มฝ่าสองกลุ่มนะครับอยู่ตรงกลางเลยนะครับมันฝ่าพื้นๆนั่น สี่ร้อยกับหลายเติมนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็สี่ร้อยแล้วนะครับ
เอาแล้ว เอาละครับโอ้ท่านรองสมศิษย์ยิ้มเลยครับท่านรองเยี่ยม
ด้านขวาของฝาขาวขีดน้อยๆนั่น
จับมือกันแล้วครับโอ้โบกมือ
เคลื่อนเข้ามาหากลุ่มฝาเท่าๆครับกลุ่มหนาๆนั่น
น้ำลายเฮียนะครับท่านรอง
สี่ร้อยยี่สิบผ่านไป
เออ
สี่ร้อยยี่สิบผ่านแล้วพี่น้อง
อุ้ยมันบังสูงนะครับเนี่ย น่าเสียดายไปบังสูงจะน้อยแต่ใส่สีตามเนื้อ
สองรองคูณกันนะครับ
อ่าตียางมาเลยยางไปลงในละตำรถแห่เขาซะหน่อย สุดท้ายเลย
เพิ่งอดไปใหม่พี่น้อง
ขาลงกับวางมือมา
ปาน เพิ่งจะวิทย์ไปใหม่ลงไป เออ อีกกัดใจหนึ่งครับพี่น้อง
ลดระดับเรียบตึ้งตกไปที่เรียบร้อยครับสำหรับทีมงานองค์การบริหารส่วนตำบลบัวโคกเทพทัพหลวงบังที่สามบังสุดท้ายทำเวลาได้ สี่ร้อยหกสิบ
สี่ร้อยหกสิบพี่น้องโป้ได้หลายครับ
ท่านรองสมศรีกระโดดไงเลยแต่ท่านรองเอี้ยงจะไหนล่ะขึ้นนิ่งๆครับผม
สี่ร้อยหกสิบคะแนนครับพี่น้องสุดยอดของการเดินทางครับ
เก็บอาการดีแห้งลองเอียง